ค่ะ ทฤษฎีบทต่อไปนะคะ ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม แล้วผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับสองมุมฉาก อ่า จากรูปนะคะ เราจะใช้ทฤษฎีบทที่เรากล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมจุดศูนย์กลางกับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ เราก็จะได้ว่าจากมุมสองนะคะ มุมสองเนี่ยก็จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมหนึ่งค่ะ อ่า และมุมสามก็จะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมสี่ เหตุผลก็คือเนื่องมาจากว่ามุมจุดศูนย์กลางที่มีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งเนี่ย ก็คือเป็นส่วนโค้งของวงกลมนะคะ ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนั่นเอง พิสูจน์จากรูปนะคะ และทฤษฎีบทที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางกับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมอ่า เราจะได้ว่าขนาดของมุมศูนย์กลางก็คือมุมสองจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมหนึ่งและมุมสามจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมสี่อ่า เหตุผลก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนั่นเองค่ะ อ่า ก็คือเป็นทฤษฎีบทที่เราพิสูจน์กันไปก่อนหน้านี้เนาะ อ่า เมื่อเราทราบแล้วว่าขนาดของมุมสองจะมีขนาดเท่ากับสองเท่าของมุมหนึ่งและขนาดของมุมสามจะมีขนาดเท่ากับสองเท่าของมุมสี่เหตุผลก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยจะมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมที่รองรับด้วยส่วนโค้งของวงกลมที่เป็นส่วนโค้งเดียวกันนั่นเองค่ะ อ่า จากรูปนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าจากมุมจุดศูนย์กลางก็คือมุมที่สองบวกกับมุมที่สามก็คือจะมีขนาดเท่ากับสามร้อยหกสิบองศา อ่า เหตุผลก็คือเป็นขนาดของมุมรอบจุดนะคะ ก็คือสามร้อยหกสิบองศานั่นเองค่ะ อ่า เนื่องจาก มุมสองบวกมุมสาม เท่ากับสามร้อยหกสิบองศา ก็คือเป็นขนาดของมุมรอบจุด อ่า เราจะได้ว่า อ่า ก็คือ มุมสองก็คือขนาดสองเท่าของมุมหนึ่งและมุมสามก็คือเท่ากับขนาดของสองเท่าของมุมสี่เราก็จะได้ว่า จากที่มันเท่ากันใช่ไหมก็จะได้ว่าสองเท่าของมุมหนึ่งบวกกับสองเท่าของมุมสี่ก็คือมีขนาดเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกัน อ่า เหตุผลก็คือมุมสองเนี่ยก็คือขนาดเท่ากับสองเท่าของมุมหนึ่งและมุมสาม มีขนาดเป็นสองเท่าของมุมสี่นั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ อ่า เราก็จะนำสองเนี่ยหารทั้งสองข้างของสมการก็จะได้ว่า มุมหนึ่ง บวกมุมสี่จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ เราก็จะกล่าวได้แล้วว่า ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม แล้วผลบวกของขนาดของมุมนั้นจะเท่ากับสองมุมฉาก อ่า ก็สามารถพิสูจน์ได้ดังนี้เลยค่ะ